แหละมีด้วยเหรอ
วงแรกวิ่ง
ดูนี่ถ้าครูเอามะม่วงฟ้าลั่นมานี่ตายเลยนะไม่รู้จะทำอะไรไง เออเจ๊พูดเดี๋ยวครูเอามาหรอก
รวมแล้วรวมประกาศคะแนน ที่โล
แอนแน่ๆเลย หนูแน่ หนูแน่แหละ
แน่ ใครอ่ะ
เย้ ที่โลที่โล
ใช้เวลาไปสองนาทีสี่สิบเก้าจุดห้าวินาที
น้องนี้แหละ สารน้อง
สงสารน้อง อ้าว ไปด้านคู่ต่อมา เฮ้ยคะแนนเวลาเท่ากันเลยสองคู่ นะครับได้แก่คู่ นุกนี้ และคู่ที่
เปียกด้วย
โย่ นี่พยายาม
โอเค
ติดมะม่วงแรกคำเดียว
คู่ต่อไป ตืบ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 ไปแล้ว ลองอันดับสาม คือคู่แอน
ลองอันดับสาม
กฤษ
ได้ที่สี่ ได้ที่สี่
อืมต่อไป
อันดับสาม
ที่สามได้ที่สามที่สาม ที่สอง
เรา
หนึ่งนาทีสิบสี่จุดเก้า
เจ็ดหนึ่ง
แม็กและอิด
อ่า
และที่หนึ่งได้แก่ซึ่งและออฟ เดี๋ยวจะโอ้โหได้ไม่อยากให้รางวัลมันแล้วอ่ะมันได้อยู่คนเดียวเลยอ่ะ
เดียวเลย
มันชนะอีกแล้วอ่ะ
โกเปล่า
พี่โกงไร
โอ้ ไม่หนุกเลย
เอาขอบคุณเพื่อนๆด้วย
หมดแล้วเหรอ สนุก
ไอโฟนเกือบหล่น กล้าใบแรง
หล่น หล่นไม่ว่า หล่นไม่ว่าไอ้พี่โอหล่นออกมาด้วย
เรียกชื่อพี่ด้วย
เฮียเฮียกิจช่วยเรียกช่วยเรียก เตรียมเกมมาแค่นี้อ่ะเตรียมเกมมาแค่
โอ้ยอยากเล่นอีก ไปอีก
โอ้เล่นอีกเล่นอีก
คุณครูเอาเอาของในห้องมาไหมคะ
เขียนสดๆเลย
หนูให้คุณครูออกไปอยู่ข้างนอกแล้วไปบอกคำเลยหนูอยากเล่นจริง
เหรอหนูอยากใบ้เขาตอบเหรอ
อืม
เออ
รู้หนูอยากหนูอยากใบ้ให้เขาตอบนะ
ไม่เลย
โอเค
เออนี่ไง
งั้นไปหาเมจิกมาเดี๋ยวครูไปคิดข้างนอก
โอเค อยากเล่น
เขา อยากใบ้ให้เรา
เอ
ตอบ
อ คุณครูเขียนใส่กระดาษแผ่นเดิมด้านหลังได้ไหมคะ
ได้เอากระดาษมาเดี๋ยวครูจะเขียนแล้วครูก็จะแปะมาให้เราตอบ โอ้ยอย่างนี้ครูก็ต้องไปอยู่ข้างนอกใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เขาห้ามครูออก
จริงเหรอ
ไม่จริงหรอก
จริงเหรอ
เขาก็ห้ามมาแหละ
แต่กูจะออกใช่ปะ
อืมครูว่าครูใหญ่มันต้องใหญ่ โอเค
เฮ้ยคุณครูต้องได้เราใช่ปะ
ใช่
คุณครูต้องให้เราเห็นแล้วก็ให้เราไม่เห็น
ใช่
อ่ะคุณครูต้องอยู่ข้างใน
เดี๋ยวดิครูครูคิดคำก่อนดิ โอ้โหเหนื่อยเนี่ย มันไม่ใช่คิดปุ๊บมาเลย
หก หกห้าสามสิบสามสิบ
เออ
อะไร
เออ
เราอยู่ข้างในยังไม่คิดจะทำ
อะไรนะ
อยากไป
น้ำอะไรน้ำอะไร น้ำอะไรอีกอันหนึ่ง เออ
ฝึกไว้ก่อน
แค่นี้แหละ
อีทำหน้าแบบ
มีหู
คืออะไร
โลชั่น
อันยู
กันยุง
อ๋อ ชุบแล้ว
ติดผมใช่ไหม
ยังไม่จบ
มองเยอะหมด
ได้
มองนานจัง
อุ้ยหายถอนหายใจด้วย
เดี๋ยวพร้อมกันหนึ่งครับ
ฟันโชว์ฟัน
ทำแล้วเหร
ยากันยุง
พี่พี่ทำอะไร
เพราะมันกัดผ่านเลกกิ้งด้วย
ทาลง
ไป
ยา
ทาได้เหรอ
ต้องทาเลกกิ้ง เพราะว่ามันกัดผ่านเลกกิ้ง
อืม
เห็นไหมเห็นไหม
มีฟันของเขาแล้ว
ปีเป็นสิคะเป็นสาวเป็นนาง
ยังมี blocking จูบกัน มี blocking จูบกัน
เอาเมจิกให้อีกด้านด้วยนะคะ
เขาว่า blocking ให้มาจูบกัน
ทุยไหว
ลุยถุย
ไอ้นู่นไม่เขินไอ้เนี่ยเขิน
เนี่ย มีเมจิกด้ามบ้าง
เอากระดาษมาวาดให้เด็กเร็ว
อืม
เข้าใจป่ะ
เจอเจอกันเจอกันอีกทีวันเสาร์
โอเคไม่รู้เรื่องโอเค โอเคไม่รู้เรื่องโอเค
เจอกันวันเสาร์
จริงจังมาก
เป็นครูใหญ่ก็เครียดเหมือนกันเนาะ มานั่งคิดอะไรให้เด็กเลย
ออกข้อสอบ
อืม คิดมาให้เล่นอันเดียวมันก็ไม่พอมันจะเอาอีก
วันหลังครูทำมาเยอะๆเลยพวกนี้มันไม่รู้จักพอ
นี่คือจอสอบ
เป็นไงไม่มีเขาไม่มีใครนวดมือให้หน้า
อยากกินอะไร
ค่ะ อร่อยไหม
ยากอย่างนี้
มันมีกี่ตัว
ว้าวจูเกโล
เราอยู่ในยิม
ทิป
อะไรอ่ะ
อุ้ยเนี่ยมันยวบอ่ะ
เทียน
กลัว
เทียนเหรอ
อะไรอ่ะ
เฮ้ย
เฮ้ยเขียนเก่งเนาะ
ไฟ
เออพี่อ๊อฟ
ไฟ
ด่าอะไรก็ไม่ได้
อ๋อไฟไฟ
พี่ไปโรงเรียนมาหรือยังอะ ได้ไป
ไฟดำอ๋อไฟดำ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 เนี่ยอ๋อไฟดำ
ไม่ควรทำไปเล่นด้วย เขาโกรธ
นะ
เขาโกรธจริง
โดดน้ำแล้วโดดน้
ฆ่าตัวตาย
เอาเตะที
ำอิ่มนะอิ่มครับ แน่นตับเลยครับ
ได้เลยครับ
เอาผลไม้มากิน
รับอะไรดีคะ
เนาะ
บาร์บีคิวอร่อย
สวัสดีค่ะ
มา เดี๋ยวเราก็จะ ต้องหากิจกรรมของเราทำเรา
เอาไป ให้คุณของวาเลนไทน์ใช่ไหม
ถามอะไรต่อ
อืมอินเทนเลยนะคะคุณน้อง
ได้ค่ะได้
ค่ะแต่ว่ารู้เราเงียบไปแล้วนะคะพี่หนูอาย
บอกกูรัก
เล่นวันนี้
ไม่ใช่ติวเอ็น เล่นใช่ไหมไม่ใช่ติวเอ็น
ไม่ใช่
ติวเอ็น
เอ็นทราน
ไม่ใช่ติวเอ็นครูไม่เป็นไร
ไม่ใช่ติวเอ็น อ๋อกิจฝากบอกคุณรักว่าไม่ใช่ติวเอ็นค่ะไม่ต้องเครียด
เล่นเล่นคืนนี้ เล่นคืนนี้
กิจฝากบอกว่าเล่นคืนนี้ค่ะ ไม่ได้กดดันแต่เล่นคืนนี้ค่ะ
ผลไม้นะคะทางนี้นะคะ
แสดงว่าเขาโอเคนะคุณครู
คุณรักครับบิวตี้เปลี่ยนชุดไว้นานแล้วครับ
ฮะ
ไอ้นิวมันไม่ชอบใส่ถุงเท้าจริงๆเนาะ
เขาไปไหนแล้วอ่ะ
อะไรเนี่ยเด็กคนนี้ อะไรมันจะจริงใจซื่อตรงขนาดนี้ ไหนดูหน่อย ไม่เอาไม่ดูเมื่อกี้ขอดูแล้วอะไร ขอดูดีๆทำไม
คนไหนก็อยากกินของข้างนอก
ฉันไปข้างหลังมีเป็นตู้เลย
เอาแล้วนะ
เขาไม่กลัว
เขาเห็นนะเขาไม่พูดแต่ตอนกินข้าวอ่ะ
เขาคายเลย ไม่แคร์ด้วย
เริ่มหิวแล้วเนี่ยกินหรือเปล่า
กินหมดเลยเนี่ย
กินอ้วนมาหมดแล้วเนี่ย สับปะรด
มายั่ว
เจ็บเท้าอะ
เรื่องเคว้งเลยนะ
เรียนสวยดีเนาะ
แอมชอบถ่ายให้คนอื่นด้วย
สนุกอะคุณครู